สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว MEIZU MBlu 21 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้ม ตัวนี้พีทำการสั่งซื้อมากับราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวนี้มุมมองพีนะ สเปคให้มาถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงผม พร้อมกับหน้าจอให้มาถือว่าใหญ่จริงครับ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว กับอัตรา refresh ตัวนี้ให้มา เก้าสิบ เฮิรตซ์ หน้าจอสู้แสงดีมาก กับความคมชัดตัวนี้ให้มา เอช ดี Plus กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหน้าเจาะรูด้วย ดีไซน์หน้าจอมีความสวยงาม มีความพรีเมียมจริงในการออกแบบของ body กล้องหลัง สิบสาม ล้าน มีตัว เอ ไอ Camera ด้านข้าง มีปุ่ม Power ตัวนี้สามารถทำการสแกนมือให้เราด้วยนะครับ ถือว่าจัดเต็มจริง กับลำโพงให้มาเป็นลำโพง สอง ตัว เสียงถือว่าเสียงดังฟังชัด ผมตัวนี้ให้มาแบต สี่พันเก้าร้อย แบตหนึ่งวันเพียงพอต่อการใช้งานจริง ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์เนาะในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าที่ตะกร้าสินค้าพีทำการปักให้แล้วผมตัวนี้บอกเลยว่าบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนะนำใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ผมสำหรับพีนะซื้อมาด้วยเงินของพีทุกบาทหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มาอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างไปดูว่า body ตัวนี้หลังจากใช้งานมาบอกเลยว่า body มีความสวยงาม MEIZU ทำออกมาถือว่า perfect จริงครับ นี่ คือเก็บ detail ของฝาหลังได้อย่างลงตัวจริงครับ ซึ่งพีชอบตัวดีไซน์ของตัวฝาหลังของตัว MBlu 21 มาก ถือว่าดีไซน์มีความพรีเมียมจริงครับตัวนี้นะ นี่ ดีไซน์อย่างสวยผมบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามจริง และที่ผมคือปุ่ม power สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่มนี้ได้ ถือว่าให้มาดีมาก มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ด้านบนลำโพงหนึ่งตัว ด้านล่างหนึ่งตัว พอร์ต Type C มีรูหูฟัง สามจุดห้า ดีไซน์มุมมองพีนะ เวลาจับเวลาพก ถือว่ามีความหรูหราและมีความสวยงามจริง นี่ครับผม สกินคำว่า MEIZU นะครับ เนี่ยบอกเลยว่าสุดจริงครับ ตัว body มีความสวยงามจริง ดีไซน์ของขอบปึกซึมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ มาดูว่าตัวนี้หน้าจอเป็นอย่างไรบ้างสำหรับพีนะ หน้าจอ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว ความคมชัด เอช ดี Plus หน้าจอมีความ smooth มากครับผม ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มารู้สึกว่า touch กดบอกเลยว่า work จริงครับ เนี่ย โคตรลื่นนะบอกเลยว่าหน้าจอ smooth มาก แล้วทำ ROM มาดีมาก MEIZU ทำ ROM ในการกดในการ touch ออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า จับสัญญาณ Wi-Fi หากพีอยู่ไกลนะ จับสัญญาณ Wi-Fi ห้า มีความเสถียรจริงครับ บอกเลยว่า work จริง ซึ่งพีชอบในการสไลด์ของหน้าจอมาก กับขอบจอของตัวเครื่องมีความสมมาตรจริงครับ แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถทำการโค้ดแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะ ถือว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ ซึ่งพีใช้งานคือรุ่นที่พีครับผมให้ดูกันว่าความจุเท่าไหร่แรมให้ผม ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มานะครับ เป็น Android สี่ ผมแรมสี่กิกบวกเพิ่มสี่กิกนะครับ ตัวนี้มุมมองพีนะก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานกับงบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่ามีความไหลลื่นจริงครับ ความจุพีใช้งานก็คือความจุ หกสิบสี่กิกรุ่น base model นะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผม touch ดีมาก ซึ่งพีชอบ feeling ในการ touch ของตัวนี้จริงครับ นี่ครับผม สามารถปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ปรับเป็นอัตโนมัติ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยน refresh ได้อย่างง่ายดายของหน้าจอ ซึ่งพีปรับเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ กับสับแบต สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์บอกเลยว่าแบตเพียงพอต่อการใช้งาน หนึ่ง วันจริงครับ นี่ความไหลลื่น ซึ่งพีชอบ feeling ในการ touch ของตัวนี้มากกับ Android สิบสี่ ซึ่งเป็น Android สิบสี่ ที่ใช้งานได้ง่ายและมีการ touch ที่บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่มีการใช้งานในการแบ่งหน้าจอด้วย ถือว่าให้เรามาดีมาก งบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิก แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอให้ผมได้ด้วยนะ ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง MEIZU ทำตัว ROM ออกมาในปีนี้คือดูน่าใช้งานจริงครับ นี่บอกเลยว่า touch กดสัพพีนะถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับผมอันนี้คือฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอนะ ถือว่ามีความ smooth มาก MEIZU เนี่ยทำ ROM ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก สามารถใช้ทั้งแนวตั้งนี่ครับแบบนี้ แล้วก็แนวนอน สัพพีนะ ซี พี ยู ให้มาเป็น Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ในการใช้งานทั่วไปบอกว่ามีความไหลลื่นจริงครับ ซึ่งพีเล่นเกม อาร์ โอ วี พีปรับสูงสุด run render ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก จัดการความร้อนดี ลำโพงเสียงดังฟังชัด แล้วก็นี่ผม พับ จี Mobile พีปรับเป็นต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอเนาะ Free Fire กลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอ เกม Genshin Impact ต่ำๆก็เพียงพอ แล้วก็สามารถ support กับแอปพลิเคชันธนาคารศูนย์ไทยทุกแอปผมถือว่าให้มาจัดเต็มกับคุณภาพจริงครับ บอกเลยว่าสุดมาก ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้กล้องผมมาดูว่ากล้องเป็นอย่างไร ซึ่งพี่รู้สึกว่าว้าวมากว่า MEIZU ทำกล้องออกมาในการกดชัตเตอร์ ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจจริงผมตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าใช้งานง่ายจริงครับ บอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้ ซึ่งพีสัมผัสตัวกล้องมา คือกล้องให้เรามาจัดเต็มจริงครับ นี่กับกล้องหลัง สิบสาม ล้านนะครับ มี auto focus แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านนะครับผมนี่ ซึ่งพีก็ไปใช้งานทั่วไปตัวนี้บอกเลยว่า skin tone ในการถ่ายรูปตัว MEIZU ทำ ROM ตัวนี้ออกมาถือว่า perfect จริงครับ คุ้มมากนะ งบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าเป็นมือที่ perfect จริงครับ นี่ กล้องดีครับผมในการถ่ายรูปสับพีนะงบพันกว่าบาท ถือว่าให้มาดีมากอันนี้ขอชื่นชมจริงๆครับ ตัวกล้องนะครับผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน มาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นยังไงบ้างสำหรับลำโพงสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมมาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรนะครับ
When there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สพีนะลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัด แล้วก็การที่ว่าเราฟังเพลงตัวนี้สำหรับการเล่นเกมก็ถือว่ารู้ว่าศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาตัวนี้ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงครับ และพี่ชอบอีกคือเรื่องหน้าจอผมหน้าจออยาก present มากเพราะว่าหน้าจอตัวนี้สามารถ support ในการสู้แสงสับพีนะ ถือว่าสู้แสงได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่หน้าจออย่างสวย ปรับสูงสุดในการเปิดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมครับบอกเลยว่าหน้าจอจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับนี่สีสันของหน้าจอมีความ smooth จริงครับ แล้วก็ตัวแสดงผลออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ขอชื่นชมตัวหน้าจอครับ สีสันอย่างสวยผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสีสันสวยจริง โคตรสุดอะหน้าจอสุดมาก โคตรสวยอะ MEIZU ทำหน้าจอออกมาได้อย่าง perfect มากครับ โหหน้าจอสวยงามจริงตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอที่สวยงาม แล้วก็ touch กดบอกเลยว่า touch ดีมาก feeling ดีจริงครับผม ใครหามาถึงงบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มุมมองพีนะตัวนี้คือ perfect มากสำหรับพีในการ support มาดูว่าในการจับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้สามารถ support ในการจับสัญญาณ Wi-Fi ห้า ได้มากน้อยเพียงไรครับ ซึ่งพีขอทดสอบในการจับสัญญาณเลย พีทำการใช้งานมาหรือว่าในการใช้งานตัว ping เนี่ยคือ ping น้อยดีมากครับดูในการจับสัญญาณไฟซึ่งสามารถ support ได้เกิน หนึ่งร้อย นี่คือว่าสุดจริงครับ โห ถือว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริงเจ้าตัว MEIZU MBlu ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ เร็วทันใจครับ โห สุดยอดจริง เฮ้ย บอกเลยว่าจับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้เพียงพอต่อการใช้งานที่พี่ใช้งานมาผมสำหรับวันนี้นะผมพี่ขอจบคลิปเพียงนี้เนาะหลังจากพี่ใช้งานมาผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่ใต้คลิปนี้หรือว่าที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ